ฉันเนี้ยแบบสดใสให้เธอคนเดียวเลยนะ ฉันเนี้ยเบ่งบานให้เธอคนเดียวเลยนะ แล้วกูเขินอะไรก่อน แล้วเขินอะไรกัน You you put my love on top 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 top. You put my love on top. หมอบอกให้เต้นวันละเพลงสองเพลง จะได้ไม่เครียด อ่าบิยอนเซ่พักก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เสียงเป็นอะไร ไอหัวข้อเนี้ย ไอคอนเทนต์เนี้ยบอกรักแบบไม่มีคำว่ารักเนี่ย ขอกันมาตั้งแต่ลอยกระทง ขอกันมาตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้ว จัดมาสิบประโยคบอกรักโดยไม่มีคำว่ารัก อ่ะมาเริ่มอันแรกกันเลยดีกว่าเจ้า You got me at hello อ่าอะไรอ่ะ ไม่ค่อยผ่านหูเลยนะคะ แปลง่ายๆก็คือเธอได้ใจฉันตั้งแต่ทักเลย ตั้งแต่แบบคำว่า เฮ้ยหวัสดีจ้า
Wow.
Hello รักเขาตั้งแต่วันนั้น แล้วถ้าสมมติเรามีบุญวาสนาต่อกันนะลูกนะ เราก็จะไปเป็นแฟนเขา แล้วเราสามารถพูดเขาคำนี้ได้ว่า
Okay.
you got me at hello ฉันก็รักเธอตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ที่เราเริ่มสวัสดีกันคำแรกอะจ้ะ ใครที่พูดคำนี้นะคะ เป็นคนที่มีบุญเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจะไม่มีใครรักกันตั้งแต่ say hello นะคะ หรือว่ามีวะ ประโยคที่สองค่ะอาคำนี้คำนี้ I bloom just for you นะคะ ฉันเนี้ยแบบสดใสให้เธอคนเดียวเลยนะ ฉันเนี้ยเบ่งบานให้เธอคนเดียวเลยนะ แค่นี้ผู้ชายก็รู้แล้ว แค่นี้ผู้หญิงก็รู้แล้วค่ะว่าเรารักเขาโดยที่ไม่ต้องบอก เพราะอะไร เราเบ่งบาน ประโยคที่สามค่ะ ประโยคนี้นะคะ ถ้าแปลเป็นไทยอาจจะดูตลกดูแปลกๆไปนิดนึง แต่ถ้าเอาไปพูดกับฝรั่งเนี่ยฝรั่งก็จะเข้าใจได้นะคะ
Yes.
You give me butterflies เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน สิบสี่ ตอนที่ฉันมีผีเสื้อตัวแรก ไม่ใช่ เธอทำให้ฉันรู้สึกแบบเหมือนมีผีเสื้อมาบินในท้อง การที่อาการที่มีผีเสื้อมาบินในท้องคือ เราจะหายใจไม่ทั่วท้องมันจะแบบมีความสุข มีความแบบตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาแบบอะไรอย่างนี้ และใครที่มาให้ butterflies เรานะคะ คนนั้นก็จะคือเป็นคนสำคัญของเรานั่นเอง ต่อค่ะประโยคที่สี่ค่ะอ่ะมา ถ้าสมมติว่าสักวันหนึ่งอะเรารู้สึกว่าเราแบบอยากลงเอยกับใครสักคนหนึ่งอะเราสามารถใช้ประโยคนี้ได้นะ You are the person I want to spend my life with. You are แปลว่าเธอคือนะคะ the person คนคนนั้นนะคะ I want to นะที่ฉันต้องการจะทำไม spend ใช้ชีวิตนะคะ my spend my life with ก็คือเธอคือคนคนนั้นที่ทำให้ใจฉันคลายเหงา คุณคือคนคนนั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า ไม่ใช่นะคะ You are the person that I want to spend my life with ก็คือเธอคือคนที่ฉันอยากจะใช้ชีวิตไปด้วยกัน หนูฟังนะลูก เดี๋ยวพี่ให้ทริคนะคะ อย่าพูดประโยคนี้กับผู้ชายที่เราเพิ่งเดท มันเป็นประโยคที่จะไล่เขาออกไปจากชีวิตเราค่ะ มันต้องเป็นคนที่แบบว่าพร้อมจะแต่งงานกันอยู่กันมาแบบสักพักใหญ่ๆแล้วอะค่ะ แล้วเราถึงจะพูดประโยคนี้ได้ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ โดยเฉพาะฝรั่ง เขาไม่มาพูดพร่ำเพรื่อนะ และคำว่ารักกับฝรั่งเนี่ย หนูอย่าพูดคำว่ารักตั้งแต่แรก ๆ ที่เรารู้จักกัน รักเราง่ายจังมันดูไม่จริงใจ มันดูปลอม โอ้ยอันนี้ ใครรู้จักเรื่อง Notting Hill บ้าง คือมันจะมีประโยคคลาสสิกอยู่ประโยคนึงที่บอกว่า Don't forget I am just a girl standing in front of a boy asking him to love her. Classic อย่าลืมนะ ฉันก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ แล้วก็ถามหาความรักเท่านั้นเอง เก๋ ใครรู้จักเรื่อง Love Actually มั้งประโยคคลาสสิกประโยคนี้ ไม่รู้ก็คือ you go home you go home ไปเลยนะคะอ่ะ to me you are perfect สั้นๆ ง่ายๆ แต่ได้แหวนแต่งนะเจ้า แล้วกูเขินอะไรก่อน แล้วเขินอะไรกันสำหรับฉันอะเธอสมบูรณ์แบบที่สุด เพราะว่าหลังจากเนี้ยว่าหาไม่ได้แล้ว อายุอานามตั้งเท่าไหร่แล้ว แต่งเถอะคำนี้อีฉันใช้บ่อย I can't get enough of you อยู่กับเธอเนี่ยมันไม่เคยแบบ มันไม่เคยพอจริงๆ ใครที่กำลังมีเขาเรียก love แบบ long distance relationship นะคะ รักทางไกลอ่าเวลาหนูจะต้องแบบวางหูจากเขานะคะ หรือต้องปิดกล้องกับกับเขานะคะ หนูก็บอกว่า I can't get enough of you ก็ได้นะคะ แบบอ้อยต้องไปแล้วว่า ยังไม่หายคิดถึงเบยอ้อยแบบมาดูประโยคถัดไป I adore you ก็คือฉันเอ็นดูเขาฉันชาบูเขานะคะ ฉันบูชาเขานั่นเอง สมมติว่าผู้ชายคนนั้นนะคะ ที่เราคุยอยู่ห่างจากเรานะคะ ประมาณ เอ่อ เด็กกว่าเรา สี่สิบสาม ปีนะคะ เราก็สามารถได้ เราก็สามารถใช้คำนี้เขาได้ว่า I adore you นะคะ แปลว่า ไอ้เต้า เธอมันน่ารักเหลือเกิน มาดูประโยคถัดไปค่ะ No one matters but you ส่วนตัวฉันชอบประโยคนี้จริงๆ มันดูง่ายแล้วมันดูจริงใจ คือถ้ามีปัจจัยมาอู้ something like this กับฉันนะฉันก็จะแบบไอ้เต้ามาเลือกการแต่งงานได้เลย ไอประโยคลงท้าย but you หนูเอาไปใช้กับอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ อย่างอันนี้ no one matter but you no one beautiful but you นะ I don't want anyone but you ฉันไม่ต้องการใครเลยนอกจากเธอ I want nobody nobody but you ประโยคสุดท้ายคือคำว่า I fancy you ถ้าแปลออกมาเลยนะ ฝรั่งจะแปลว่าฉันชอบเธอ แต่มันมีทริคในการใช้นิดนึงค่ะน้องๆ คำว่า fancy นะคะ มันสามารถแปลว่าต้องการก็ได้นะคะ คนใช้บ่อยคือหนุ่มอังกฤษ สาวอังกฤษ ถ้าสมมติว่าเรากำลังคุยกับหนุ่มอังกฤษอยู่ อยากจะแบบประทับใจเขานิดนึง อยากจะแบบเสริมสร้างความประทับใจให้เขานิดนึงนะคะ ก็ลองใช้คำศัพท์หรือวลีที่แบบคนที่บ้านเขาใช้ I fancy you เขาก็จะแบบ โอ้ย mate I fancy you too mate <laughs> วันนี้ก็หวังว่าจะสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ Far wherever you are.